ชื่อบทนี้ชื่อว่าห้าเหลี่ยมแห่งการเติบโตนะครับของ 10 Napkin Presentation คือบทที่ 10 เดี๋ยวถ้าได้ฟังบทนี้แล้วนะครับ จะเห็นว่า เฮ้ยมันง่ายมากในการทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จ นะครับ เรามาดูกัน ห้าเหลี่ยมแห่งการเติบโตนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ในเดือนแรกเนี่ยที่เราเข้ามานะครับ ก็ให้เราเขียนห้าเหลี่ยม แล้วก็เขียนตัวเราก็คือคำว่าท่านเนี่ยก็คือตัวเรานะครับ แล้วก็เขียนเดือนที่1ไว้ เดือนแรก จะเป็นเดือนแห่งการฝึกหัดของเรา ซึ่ง ในการฝึกหัดของเราเนี่ยก็คือการเรียนรู้ ธุรกิจเครือข่าย การเรียนรู้การสปอนเซอร์ การเรียนรู้ทุกๆอย่างนะครับ ท่านเข้ามาเรียนรู้ บางคนใช้เวลาเรียนรู้เนี่ยไม่เท่ากันนะครับ บางคนเรียนรู้เร็วเข้ามา แค่เรียน 2-3 วันก็ทำงานได้แล้ว บางคนต้องเรียนรู้เป็นสัปดาห์ 2 สัปดาห์หรือเป็นเดือนนะครับ บางคนใช้เวลาเป็นเดือนในการเรียนรู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า มันเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนแห่งการเรียนรู้ของเขา บางคนอาจจะใช้เวลา 2 เดือน 3 เดือนก็ได้ในการเรียนรู้ นะครับ อันนี้ก็เป็น มันเป็นเวลาของแต่ละคน ซึ่ง เวลาในการเรียนรู้และการเดินไปถึงเส้นชัยของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ แต่ถามว่าถ้าเร็วดีไหมดีครับ ถ้าเรียนรู้เร็วจะดีมากๆ เพราะท่านก็จะประสบความสำเร็จเร็วนั่นเอง ในรูปที่2นะครับ เดือนที่2เนี่ย สมมุติว่าท่านเรียนรู้ใช้เวลาเรียนเนี่ยเดือนหนึ่ง เดือนที่2นะครับ ในเดือนแรกที่ในระหว่างที่เรียนรู้เนี่ย ผู้อุปถัมภ์เนี่ยจะใช้ เวลากับท่าน เพื่อสอนท่านแล้วก็พาท่านออกอุปถัมภ์นะครับ ในเดือนที่2นะครับ หลังจากเรียนรู้แล้วท่านไปอุปถัมภ์เนี่ย ก็จะเจอคนเอาจริง5คนเข้ามานะครับ ก็เขียนใต้ล่างไว้ว่า2เดือนขีด5นะครับ แบบนี้2ดอขีด5อันนี้คือ พอเดือนที่2ท่านจะมีครบ คนเอาจริง5คนนะครับ ทีนี้ผ่านไปนะครับ พอเดือนที่4แล้วถามว่าเดือนที่3ไปไหน เดือนที่3นะครับ ก็จะเป็นเดือนแห่งการเรียนรู้ของ5คนนี้ถูกไหมครับ เพราะว่า5คนนี้เนี่ยเข้ามาในเดือนที่2เดือนที่3เราก็จะสอน5คนนี้ให้สามารถอุปถัมภ์สปอนเซอร์คนได้นะครับ ซึ่ง พอเดือนที่4เนี่ย5คนนี้เขาก็จะมี5คนของเขา ก็จะ เราจะเขียน4เดือนขีด25นะครับ ในองค์กรของท่าน ในช่องแรกเนี่ย ก็จะมีชั้นที่3ชั้นที่2เนี่ย25คนเข้ามา ในขณะเดียวกันนะครับ ในเวลาที่ ท่านและ คนชั้นแรกของท่านใน5คนเนี่ยกำลังสอน 25 คนของเขากำลังอุปถัมภ์25 คนของเขา ท่านก็นะครับ มีเวลาไป อุปถัมภ์คนเพิ่มหรือ คนที่ท่านอุปถัมภ์ในเดือนแรกนั่นแหละ ที่ ยังเป็นฟืนเปียกอยู่นะ ก็สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยมา ใส่แรงกระตุ้นเข้าไปแล้วก็มาเอาจริงเป็น5คนเอาจริงได้ นะครับใน เดือนที่4ได้นะครับก็มี5คนแบบนี้ ทีนี้ถัดไปนะครับเดือนที่6เดือนที่6เนี่ยใน เหลี่ยมแรกนะครับในเหลี่ยมแรก เมื่อ5คนแรกเนี้ยสอน25คนของเขาให้สามารถอุปถัมภ์คน เข้ามาได้อีกคนละ5นะครับ ก็จะกลายเป็นชั้นที่3เนี่ยมี125คนในเดือนที่6นะครับใน เวลาเดียวกันนะครับเหลี่ยมที่2 5คนของท่าน นะครับก็สามารถอุปถัมภ์อีก5คนของเขา ในชั้นที่2เนี่ยในเหลี่ยมที่2ก็จะเป็น25คน และเวลาเดียวกันนะ ท่านก็นะครับใช้เวลา หว่านเมล็ดรดน้ำพรวนดินจนกระทั่งคนของท่าน ที่เป็นฟืนเปียกอยู่เนี่ย ท่านก็ไปเอาไฟลน <laughs> ให้สามารถเป็นฟืนติดไฟแล้วก็เอาจริงในเดือนที่6ได้อีก5คนแบบนี้นะครับ มาเดือนที่8นะครับเดือนที่8เนี่ยในเหลี่ยมแรกนะครับ ทุกท่านเห็นว่า ใน คนทั้ง125คนเนี่ย ก็จะถูกสอนให้สามารถอุปถัมภ์คนได้เขาก็อุปถัมภ์คนมาคนละ5เอาจริงคนละ5ก็กลายเป็น625แบบนี้ในเดือนที่8แล้วในเหลี่ยมที่2นะครับคน25คนในชั้นที่2ก็ มีอีกคนละ5เป็น125คนในชั้นที่3เป็น8เดือนของเขาในเหลี่ยมที่2เนาะ <coughs> เหลี่ยมที่3นะครับ5คนนี้ เราก็สอนให้เขาสามารถอุปถัมภ์อีกคนละ5ก็กลายเป็น25และขณะเดียวกัน เราก็ สร้างอีก5คนในเหลี่ยมที่4นะครับแบบนี้ พอเดือนที่10นะครับ จะเห็นว่าเหลี่ยมแรกในเดือนที่10จะมีคน เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยถูกไหมครับเป็นทวีคูณแบบนี้ เดี๋ยวให้ทุกท่าน ลองคำนวณดูในใจนะครับว่า10เดือนและตัวเลขตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ ขณะเดียวกันนะครับเหลี่ยมที่2เนี่ย ในเดือนที่10ก็จะมี625ในชั้นที่4นะครับ เหลี่ยมที่3ในชั้นที่3จะมี125แบบนี้เหลี่ยมที่4ก็เพิ่มมาอีก25คนเหลี่ยมที่5นะครับ ท่านเพาะเมล็ดไว้ทำฟืนเปลี่ยนให้เป็นไฟลุกขึ้นมาก็จะมีอีก5คนที่เป็น คนเอาจริงของท่าน แบบนี้นะครับ เรามาดูซิว่าเดือน ที่10พอครบ1ปีจะเป็นยังไง ทีนี้ครบ1ปีเนี่ย 10 เดือนตรงนี้นะครับ ในชั้นแรกนะครับ 10 เดือนนี้ก็ประมาณ 6 5 30 ประมาณ 3,000 นะครับ 3,125 คน แล้วถ้า 12 เดือนจาก 3,000 ก็จะเป็น 15,000 ถูกไหมครับ 3 5 15 ก็เป็น 15,000 ตรงเนี้ยก็อีก 15,000 คน ซึ่งในเหลี่ยมแรกนี่นะครับ ถ้าท่านลองรวมตัวเลขดู ได้เท่าไหร่ 3,125ก็เยอะแล้วนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าดอนเฟียร่าบอกว่าท่านเนี่ย ถึงแม้ว่าท่านจะทำแค่เหลี่ยมเดียว โดยที่เหลี่ยมที่2ที่3ที่4ที่5ท่านจะไม่ทำก็ได้ ท่านจะทำก็ได้ มันก็จะทวีคูณขึ้นไปอีก แต่ท่านจะไม่ทำก็ได้ ท่านทำแค่เหลี่ยมเดียวเนี่ย เหลี่ยม5แรกเหลี่ยมเดียวเนี่ย ท่านก็จะมีรายได้มากกว่า2ล้านบาทต่อปีแล้ว ภายในปีเดียวเองนะครับ และยิ่งง่ายกว่านั้นไปอีกนะครับ ในธุรกิจของเรา ท่านจะทำแค่2เดือนขีด2เองถูกไหมฮะ หรือที่เราตั้งเป้ากันนะครับ เราจะทำ2เดือนขีด4นะครับ เพราะว่ามีซ้าย2ขวา2นะครับ เราจะทำ2เดือนขีด4ด้วยซ้ำซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นมาอีกถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการที่จะทำเงินนะครับ2ล้านบาทต่อปีเนี่ย และเป็น passive income ตลอดไปเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่ยากเย็นเลยในธุรกิจเครือข่ายถูกไหมครับ หลังจากที่ท่านได้ฟังบทนี้นะครับ โอเค ถ้างั้นเรามาเริ่มต้นเป็นเจ้าของชีวิตตนเองกันเสียทีดีไหมครับ ดีแน่นอนนะครับ หากไม่มีเวลาขาดเงินเจ็บป่วย ท่านก็แทบไม่เหลือชีวิตแล้ว ลองคิดดีๆนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นคำตรงข้ามนะครับ ว่าถ้าท่านต้องการมีชีวิตอิสระ ชีวิตอิสระคืออะไร ท่านมีเวลาเหลือเฟือ ท่านมีเงินมากมาย ท่านมีสุขภาพดี นั่นคือชีวิตอิสระนะครับ แต่ถ้าท่านเป็นแบบสุดโต่งตรงข้ามแบบนี้ หากไม่มีเวลาล่ะ ขาดเงิน เจ็บป่วยอีกต่างหาก ถ้ามีครบทั้ง3อย่างนี้ ท่านก็แทบไม่เหลือชีวิตแล้วครับ ขณะที่ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงสดใส ยังคงสดใหม่อยู่ในใจของท่านตอนนี้ น่าจะเป็นเวลาที่ดีที่จะพูดคุย กับคนนั้น ผู้ที่ให้หนังสือหรือผู้ที่ถ่ายทอดเรื่องราว ของหนังสือเล่มนี้ ให้แก่ท่าน ณ บัดนี้คือเวลาที่ดีที่สุดที่จะเริ่มต้น สร้างชีวิตให้ดีขึ้นผ่านการตลาดเครือข่าย โอเคครับ ก็จบ ในบท ที่ 10 ของ 10 Napkin Presentation ตรงนี้ก็คือจบ Presentation ของดอนเฟียร่าแล้วครับ ท่านใดมีคำถาม หรืออยากจะแชร์ ได้เลยนะครับ